สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fix Gaming ครับผมวันนี้อยู่เกม Black Desert Online อีกแล้วนะครับเนื่องจากมีหลังไมค์ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัด add-on แล้วก็จัด gem ใน patch ใหม่นี้นะเนื่องจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีการอัปเดตตัวของ add-on แล้วก็ gem ของ Dosa ไปเนาะเดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังแบบลึกๆเลยแล้วกันว่าวิธีการจัดแต่ของแต่ละอย่างเนี่ยเราควรจะจัดอะไรยังไงนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหาทั้งหมดกันในเกมเลยครับไป let's go ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหากันในเกมนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆจริงๆฮะที่กดสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น Subscription ในฝั่งของ YouTube Live กับ Twitch ที วี หรือจะเป็น Membership ในฝั่ง YouTube ขอบคุณมากๆจริงครับที่สนับสนุนกันนะครับมันจะเป็นกำลังใจแล้วก็จะทำให้ผมยังคงคอนเซปต์ของตัวตัวเองได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไปขอบคุณมากๆจริงฮะที่เลี้ยงข้าวขอบคุณที่ให้อาหารปลาขอบคุณมากๆครับ อาโอเคครับผมเข้าสู่เนื้อหาของคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะครับโอเคอ่าหลายๆคนนะครับน่าจะทราบดีอยู่แล้วเนาะว่า Black Desert ของเราได้มีการปรับปรุงเรื่องการคำนวณ damage ของ monster ใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการจัดของหรือจัดเซตอะไรพวกเนี้ยเราจะต้องจัดยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวง่ายๆก่อนอย่างเช่น gem แล้วกันโอเคในส่วนของ gem หรือ Crystal นะครับที่เราจัดกันณปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เหมือนหน้าตาเหมือนกันหมดกับ patch ที่ผ่านมาเนาะ patch ที่ผ่านมาคือทุกคนจะเห็นเลยว่า gem ตีมอนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะใช้บล็อกเดียวกันหน้าตาคล้ายๆกันหมดแต่ปัจจุบันนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนหรือ adapt ไปตามเกียร์ของทุกคนได้แล้วก็พื้นที่ที่ทุกคนจะไปฟาร์มเนื่องจากจากที่อ่าเขาปรับมาเนาะ cap เอ พี เนี่ยถ้ามันเกินนะครับมันจะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี ที่มันเกินมาอันนี้ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณเซตอ่า เอ พี คุณเนี่ยมันถึงอยู่แล้วคุณสามารถถอดตัวของ gem ที่เป็นบวกพลังโจมตีออกได้เลยยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมจะไปฟาร์มป่าแอดแล้วตอนนี้ผม เอ พี ตัวเองเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบนะตอนนี้นะผมสามารถถอด gem ออกได้หรือเปลี่ยนประดับได้เลยนะครับคือถอดประดับให้ เอ พี มันลงมาแตะอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบอันนี้ได้เลยไม่ต้องคิดมากว่าเฮ้ยแล้ว เอ พี มันจะตีมอนแรงไหมนะครับคือถ้าตัน cap เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแค่นิดเดียวจริงๆครับพี่ผมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนาะถ้าสมมติว่าผมจะเซตจริงๆเนี่ยผมจะต้องลด เอ พี ออก สี่สิบ เลยนั่นคือผมสามารถถอดมาคาโลออกได้นะครับแล้วใส่เป็นอาจจะใส่เป็นฮูมฮูมสองเฮ้ย ฮูมสองใส่ฟอสเซนสองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เอ พี ผมก็จะถูกปรับลดลงมา drop ลงมาอีกอ่ะอันนี้ยังขาดอีกสิบแปดนะครับผมสามารถถอดอะไรได้อีกอ่ะอย่างตัวนี้ตัวทรยศเนี่ย ผมสามารถถอดได้ถ้าผมอาจจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วใส่อ่ะใส่ทรยศสักเม็ดหนึ่งก็ได้ หรือถ้าไม่คิดอะไรมากเลยนะครับ ผมสามารถถอด เอ พี ออกอย่างนี้เลยก็ได้แล้วใส่เป็นอย่างอื่นแทนนะครับ อาจจะใส่เป็นสองฮูมอย่างนี้เลยก็ได้เป็นสี่ฮูมอย่างนี้เลย พอเซตปุ๊บ เอ พี ผมจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วถามว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยมันนับอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ มันก็จะมีเรื่องของยาเรื่องของการกดหินกลางตัวนะครับ ที่มันจะบวกเพิ่มอีก แล้วก็จะมีเรื่องของในส่วนของ skill ยกตัวอย่างเช่น Dosa Awakening เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ skill ธาตุเนี่ย เราจะได้พลังโจมตีบวก ยี่สิบ เป็นเวลา ห้า วิ แล้ว Dosa Awake เนี่ย ส่วนใหญ่ skill พลังโจมตีส่วนใหญ่นะ มันจะมาจาก skill ธาตุ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันบวก เอ พี ยี่สิบ ตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ cap เราเกินนะนี้ยังไม่รวมใจเบลนะครับ อย่างหินกลางตัวเนี่ยอ่ะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับบวกบวกเข้าไปอีกแปดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การ set gem เพราะงั้นวิธีการเซตง่ายที่สุดเอาแบบไม่คิดมากเลยนะครับ เราสามารถปรับให้มันแบบต่ำกว่าได้ถึง ห้าสิบ เลยมั้งเออต่ำกว่า cap ได้ได้ถึง ห้าสิบ เลยครับ ผมจะไม่บอกว่าเออคุณควรจะใส่เซตไหนฮะเพราะว่า เอ พี ของเราทุกคนมันไม่เท่ากันครับ อย่างของผมอาจจะเท่านี้หรือทางสตรีมเมอร์หรือ content creator ท่านอื่นอาจจะได้มากกว่าผมหรือน้อยกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นมันมันก็จะมีสูตรการปรับที่ไม่ตายตัวเนาะลองใช้ เอ พี ของเราตั้งต้น แล้วก็คำนวณดูว่าเราควรจะใส่อะไรยังไงได้บ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นกรกรณีของ gem เซตนี้ นะครับ gem เซตนี้มันจะทำให้คุณถึกขึ้นมากๆ เพราะว่าภูมิเนี่ยมันได้ทั้ง ดี อาร์ แล้วก็ได้เลือดเนาะก็สังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดใส่เนี่ยเลือดมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ บวกกับตัวของ Frozen เอง จะมีค่าลด damage ที่ได้รับเนี่ยเม็ดละสิบครับแถมบวกเพิ่มให้กับ ลด damage จาก monster อีก สาม เป็นบวก สิบสาม เลยต่อ หนึ่ง เม็ดสองเม็ดนี่ก็ ยี่สิบหก เยอะนะสำหรับ ค่า ดี อาร์ หรือค่าลด damage เนี่ยต่อมาผมแถมให้อีกนิดนึงละกันสำหรับเซต Artifact ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมี เอ พี ตันเนี่ย คุณสามารถใส่ไอ้พวก Artifact ที่บวกโจมตีพิเศษได้เลย โจมตีพิเศษมีอะไรบ้าง โจมตีพิเศษมีตีหลัง ตีล่าง ตี อ่า ตีกลางอากาศ อันนี้คือโจมตีพิเศษ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งซึ่งนั่นคือ Artifact ที่เป็นบวก Crit Damage อย่างที่ผมใส่อยู่ปัจจุบัน ชื่อ Artifact มันชื่อว่าโจมตีจุดอ่อนเนาะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Target Opening ทั้ง สาม อันแรกอะไม่ว่าจะเป็นบวก เอ พี แปด บวก Accurate สิบสอง บวก Stamina เจ็ดสิบห้า เนี่ย อันเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมใช้จริงคือค่าที่มันบวก Crit Damage ตรงนี้เราสามารถไปเลือกได้นะครับ อันนี้กรณีของคนที่ เอ พี เกิน cap ที่จะฟาร์มนั้นๆนะ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึง เอ พี ที่ยังไม่เกิน cap เอ พี ที่ยังไม่เกิน cap นะครับ มันจะมีอะไรที่สามารถช่วยได้อีกนะครับ มันก็จะมีเซตเก่าเนาะ เป็นเซตไม่ย่อถอยที่มันบวก เอ พี ยี่สิบ ลดลด ดี อาร์ สิบห้า นะครับ เซตนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีเซตพิเศษของมันอีกนั่นก็คือเซตโจมตีเผ่า โจมตีเผ่าผมยกตัวอย่างเช่นโจมตีเผ่าอาอินที่ผมกำลังโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ มันเซตเนี่ยมันจะบวกอยู่ที่ สามสิบนะครับผมเปิดให้ดู อันนี้ดีกว่า น่าจะเห็นชัดกว่านี่นะครับ ตอนนี้โจมตี เผ่าของ อาร์ อิน เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เนาะของผม แต่ถ้าผมใส่เป็น Artifact ตรงนี้เข้าไปนะครับ มันจะบวกอีกเป็นกลายเป็นทั้งหมดเนี่ยโจมตีเผ่า อาร์ อิน จะอยู่ที่ ห้าสิบแปด ตรงนี้เวลาเราจะคำนวณนะครับ เราจะต้องคำนวณกรณีถ้าพูดว่าคุณไปฟาร์มเผ่า อาร์ อิน แล้ว เอ พี มันไม่ถึงมันขาดอยู่นิดหน่อยเนี่ย คุณสามารถใส่เซตโจมตีเผ่า อาร์ อิน เพิ่มได้นะครับ วิธีการดูก็จะดูตรงนี้ กดที่ฟันเฟืองเสร็จแล้วมาติ๊ก All Stat Extra เอ พี Monster นะครับ แล้วก็ตรง Species เนี่ยเราสามารถเลือกเป็น อาร์ อิน ได้เลย นี่มันก็จะโชว์ให้เห็นรวมเผ่า อาร์ อิน แล้วนะครับ คือ เอ พี ที่เพิ่มขึ้นมานะ อันนี้ก็ทำให้คุณไปได้ถึง cap ได้ดีมากขึ้น แต่ก็มันจะเสียเรื่องโจมตีพิเศษหรือ crit damage อะไรอย่างนี้ไปแทน อันนี้ก็มาช่วยได้สำหรับคนที่อยากจะดัน cap ตัวเองเนาะ บวกกับการกินอาหารตามเผ่านั้นๆที่เราจะไปฟาร์มก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเรื่องการลดเกราะนะ อันนี้เป็นที่ถกเถียงกันเนาะ เนื่องจากว่าตัวเว็บทางการเนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้บอกนะครับ ผมเลยขอยึดเป็น ข้อมูลของเว็บไซต์กามอสละกัน เว็บไซต์กามอสเขาบอกว่าตัวของลดเกราะเนี่ยมันจะเป็นอ่าการเพิ่มจำนวน damage ที่เราสามารถทำเพิ่มได้กับ monster ตัวนั้นๆนะครับ เพราะงั้นเราจะไม่นับรวมกับพวก เอ พี cap เลย คือถ้าสมมติว่า คุณ เอ พี คุณต่ำกว่า cap แล้วคุณโจมตีได้ หนึ่งแสน การลดเกราะเนี่ยก็จะมาช่วยเสริมทำให้คุณไอหนึ่งแสนของคุณเนี่ยมันจะบวกเพิ่มขึ้นมาตามระดับนะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันบวกต่อหนึ่งลดเกราะเนี่ยมันบวกเพิ่ม damage เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าไม่มีข้อมูลเลย แต่ถ้าเกิดคุณทำ เอ พี ได้เกินเกิน cap แล้วหรือตัน cap แล้วเนี่ยลดเกราะมันก็จะช่วยทำให้ทำให้คุณอะโจมตีทะลุเกราะอ่าโจมตีทะลุ เอ พี เพิ่มขึ้นมาอีกนะเพราะนั้นมันจะคำนวณแยกกันกับตัวของ เอ พี เนาะแต่ถ้าถามมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนบอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆนะครับสำหรับการลดเกราะโอเคครับมาในส่วนของ Add-on เนาะ Add-on เนี่ยถ้าอันนี้ผมจะไม่พูดถึงการไปเอา combo ของคนอื่นมาใช้ละกันนะขออันนี้ขออนุญาตยกไปเลยละกันนะครับเพราะว่าในคลิปนี้เราจะคิดถึงเรื่องการทำ Add-on เองสิ่งที่เราจะต้องคำนึงนะครับว่า Add-on เราควรจะใส่กับ skill อะไรหรือว่าใช้อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำอยากให้ดูก่อนว่า combo ของตัวเองเนี่ย combo ของที่คุณใช้เนี่ยมันมี skill อะไรอยู่บ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของ add-on นะอันนี้ผมไม่ยกของโดซานะเพราะว่าถ้าเป็นโดซาเวกใน add-on มันจะเริ่มที่ tier สองหมด นะครับจะมีแค่ tier สองกับ tier สาม skill นะแต่ว่าถ้าเป็นโดซาสืบทอดเนี่ยมันจะมี skill tier หนึ่งอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้สังเกตได้เลยเมื่อกี้นะครับ อ่ะให้ดูนี้ก่อน อันนี้นะครับจะมีลดเกราะลดเกราะเนี่ยลดเกราะยี่สิบเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่สิบวินาทีแต่ถ้าเกิดผมใช้กับ skill skill คลิกซ้ายเมื่อกี้นะครับมาไปดู นี่อันนี้ลดเกราะเหมือนกันแต่ จำนวนเวลาที่มันจะอยู่ debuff เนี่ยจะอยู่จะเหลือแค่ เจ็ด วิ อันนี้คือ add-on tier หนึ่งส่วนถ้าเป็น add-on tier สามเนี่ยมันก็จะอีกอันหนึ่งเห็นปะอันนี้เป็น add-on tier สามลดเกราะจะเพิ่มมาเป็น สิบสอง วินาที อันนี้ก็ต้องอย่าลืมมาเช็คกันด้วยสำหรับคนที่จะทำ add-on เองเนาะโอเคต่อมานะครับ เราจะแปะเราจะใส่ skill add-on อะไรเข้าไปใน skill นั้นๆบ้างล่ะคำถามนี้ถามมาเยอะมากนะว่าเราควรจะใส่อะไรดีนะปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเอาตัวพลังโจมตี monster กับพลังโจมตีเผ่ามนุษย์ออก เราก็จะเหลือ skill ที่ให้ใส่เนี่ยน้อยลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอย่างที่ผมใส่เนี่ยมันจะมีซ้ำๆกันค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเป็นโจมตีอ่าถ้าเป็นแบบว่า add-on สำหรับการตี monster เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็นบวกเพิ่มอ่าพวกเพิ่ม damage นะครับก็ดูเลยว่าถ้าที่เราไปตีเนี่ยมันมีมันมีโอกาสได้ตีหลังเยอะแค่ไหนยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมไปฟาร์มคาดีเนี่ยมอนมันมีล้มด้วยก็อาจจะใส่บวกล้มเพิ่มอ่าบวกตีล่างเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอย่างกรณีที่อ่ามอนมันไม่ล้มอย่าง Dark Seeker เนี่ยก็ต้องดูอีกทีว่าเรามีโอกาสได้ตีหลัง monster มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีโอกาสได้ตีหลัง monster เยอะ เราสามารถเปลี่ยนออกได้นะครับ อย่างสมมุติว่าอาจจะเปลี่ยนเอา Critical Damage ออกไหม เพราะว่าเราได้ตีหลัง monster เยอะก็ใส่เป็นตีหลังเข้าไปแทน เพิ่มเพิ่มจำนวนตีหลังให้มันเยอะขึ้น อันนี้ก็จะช่วยให้คุณสามารถรีด damage ได้เยอะขึ้นก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เวลาเราเวลาผมเซตพวก add-on เนี่ยผมจะเซตเวลาแบบต้องมา test combo ก่อนว่าหนึ่ง combo เนี่ยเราใช้ skill ไปแล้ว add-on มันค้างอยู่กับตัวเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะก็พยายามดูแล้วอย่างอ่ะมี skill ไหนที่มัน add-on มันใกล้หมดแล้ว เรายังไม่ได้แบบ reset ตัวไอ add-on ขึ้นมาเนี่ย ก็ใส่ซะนะครับ พยายามเลี้ยงให้ตัวของ add-on มัน run อยู่กับตัวเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่า add-on อ่ะมันไม่สามารถ stack หรือมาทับกันได้เนาะเพราะนั้นเอาแค่มันติดอยู่กับตัวเราตลอดก็พอสำหรับคนที่ทำเองนะครับ อาจจะต้องดูเยอะหน่อยเนาะดูช่วงเวลาของ combo ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่า combo ทุกคนอ่ะมันเหมือนกันไหมแต่ถ้า combo มันไม่เหมือนกันก็อาจจะต้องดูว่าเฮ้ย skill damage ที่สูงที่สุดของเราอ่ะมันพอก่อนเราจะใช้เนี่ย add-on เรารำครบหรือยัง ยกตัวอย่างเช่นมันมีลดเกราะไหมกับ monster ที่เราจะก่อนที่เราจะใช้ skill damage ที่แรงที่สุดเนาะอย่างของโดซาเนี่ยก็จะอยู่ที่พวกลงลงคลิกซ้ายกับคลิกคลิกซ้ายนะครับ ก่อนที่จะถึง skill นั้นๆน่ะ monster โดนลดเกราะหรือยัง ถ้ามันยังไม่โดนลดเกราะเนี่ย damage ที่ได้กับ skill ที่ damage แรงที่สุดอะมันอาจจะไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดมาก็ได้นะครับ เพราะนั้นทางที่ดีที่สุดนะ ผมแนะนำอย่างนี้ละกัน ทางที่ดีที่สุดคือ ใส่ add-on ลดเกราะไปกับ skill damage สูงๆไปเลย น่าจะดีกว่าใส่ไปเลย มันจะได้แบบว่า run ได้เต็มที่นะหรือไม่ก็อาจจะเอา add-on ไปใส่กับ skill เปิด skill แรกเลยสำหรับลดเกราะผมเองก็มีปัญหาอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง add-on มัน run ไม่ดีอะไรเงี้ยนี่ก็ลองไปลองปรับกันเอาเองนะครับครับในส่วน add-on ก็ประมาณนี้นะครับ สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเนาะโอเคครับ แล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะกับคุณผู้ชมที่กำลังพยายามจะปรับ add-on เองอยู่นะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจได้ ส่วนใครที่ติดปัญหาตรงไหนสามารถพิมพ์คุยกันได้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าอยากจะนำเสนอให้ผมไปทำอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ผม test อะไรเนี่ยสามารถพิมพ์คุยได้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ มาบอกกันนะอยากรู้อะไร ถ้าไหนผมทำได้หรือไม่ติดอะไรจริงๆ ไม่ติดคิวอะไรจริงๆ ผมจะรีบทำให้ทันทีนะครับ ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกันสดๆ ถามตอบสดๆ เนี่ยสามารถมาพิมพ์คุยกันตอน stream ก็ได้ ผม stream ตอนนี้วันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาช่วงอาจจะเริ่มประมาณช่วงบ่าย standby อยู่ที่ประมาณหลังสามโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วกันเผื่อเวลานิดนึงนะครับอาจจะลากยาวถึงทุ่มนึงสองทุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วแต่วัน ถ้าเกิดมันติดลมก็อาจจะลากยาวหน่อยนะเออส่วนเสาร์อาทิตย์จะเป็นโบนัสแล้วกันนะ เพราะว่าผมบางทีผมไม่อยู่บ้านหรือเอาต้องออกไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยโอเคนะครับปัจจุบันผม stream อยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ที่นะครับ ทูบไลฟ์ ดอท คอม นะครับแล้วก็ สอง คือ ทวิต ดอท ที วี แล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม นะครับที่สุดท้ายทั้ง สาม ที่ตามด้วย FixGamingTH ที่เลยสามารถไปติดตามกันได้ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถมาสนับสนุนได้ด้วยการกด Membership ในฝั่งของ YouTube เนาะเนื่องจากว่ามันมีสิทธิประโยชน์ในการเข้าชมวิดีโอล่วงหน้าจะอัพวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะลงช่วงวันพฤหัสนะแต่ถ้าต้องรอ patch ก็อาจจะลงช่วงเช้าวันศุกร์อะไรอย่างนี้แทน คุณจะสามารถได้ดูทันทีหลังจากที่ผมอัพคลิปวิดีโอเสร็จเนาะก็จะมีแจ้งเตือนไปเฉพาะสำหรับสมาชิก Membership ในฝั่งของ YouTube นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับที่สนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณที่ถามไถ่กัน แล้วก็ขอบคุณที่ Request คอนเทนต์นี้ขึ้นมาทำให้ผมได้มีคอนเทนต์ลงช่องนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ